ไว้เป็นเพราะพ่อแม่นั้นไม่ใส่ใจ มัวแต่ทำเงินทำไมเพื่อเก็บเอาไว้พ่อแม่ช่วยผมที ได้
ចិត្តអើយចាត់អាណិតអើយខ្លួនក៏មិនស្រួលថាចិត្តអើយចិត្តអាណិតអើយខ្លួនក៏មិនស្រួល
เวลากูเข้ามาโยกใส่สะโพกโยกย้ายแล้วก็วัดทำคุณ
ไอ้ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย
พ่อแม่ช่วยผมที ได้ไหม
อ่าสวัสดีครับผมก้องสุตกรรมนี่
นี
อัน่นี้ก็จะทำเมนูที่เพื่อนๆขอมานะเมนูข้างใน
อ่ะ จ้า
อ่าวันนี้ก็จะทำเมนูพะโล้ยายนงเฮ้
เฮ้ยมันมีว่าข้างในพะโล้ยานง
มีเนี่ยพะโล้ยายนง
เหรอ
อ่าพะโล้เนี่ยแหละเขาเรียกกันพะโล้ยายนง
อ่า
อ่าวันนี้ก็จะทำพะโล้ยายนง
อ่า
อ่าก็ไม่ยากง่ายๆมาเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลย
ฮะนาย นี่มีอะไรกินวะ
นี่มีอะไรกินฮะ
แต่วันนี้จะทำพะโล้ไง
ฮะ
ทำพะโล้ยายนงทำแบบว่าเมนูข้างในเดี๋ยวให้พวกมึงลองชิมกันโอ้โหดูไอ้เหี้ยนี่
อย่าไปเล่นกับเขายิ้มยะเสือยิ้มยากกันนะ
โอ้
บังการ์ด
โอ้บังการ
อ๋อบางการโอ้
กัสเหรอชื่อเต็มๆชื่ออะไรวะ
เอ้ย ชื่อเต็มเหรอโซกัส
เออ
โอ้โห
ดูกา
ต้มด้วยปะเนี่ย
ไอ้สัตว์
ไอจอนไอจอน
นี่แหละ
คิวยักษ์คิวยักษ์
เออ
ไอสัตว์แล้วสักไม่เสร็จด้วยนะ
เออ
สักข้างเดียวไอสัตว์โดนสาป
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกว่าโดนสาปเหรอ
อ่า
ทางเนี้ยก่อนจะเดินอ่ะ ระหกระเหินมาก่อนแล้ว
อ๋อไอสัตว์
คำคมเหี้ย
อะไรหัตถกรรมป่ะอะไร
สุตกรรม
อ๋อโอเค
อยู่ข้างในตัวยืนนะครับ
ใช่เหรอ
อะไรวะ
อ๋อตัวยืน
นี่
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
โอ้นี่ตัวยืน
ยืนแบบว่ามีเรื่องเหรอ
อ๋อนักเลง
ยืนล้างจานไอ้สัตว์
อ้าว
ไม่แม่นั่งเลย
อ๋อ
นี่ตัวเดินนะเนี่ย
เฮ้ยแบบเดินเรื่อง
เดินงานเดินเรื่อง
เดินตีนแตกแดกปากมันนะเลยไอ้สัตว์ตรงนี้ไอ้เหี้ย
และเดินทั้งคืนด้วยคนเนี้ย
ก็เดินทั้งคืน
เดี๋ยวทั้งคืนเลย
เซเว่นมากนี่ก็ยาดองมั่งอืมอย่ามาเบาอ่ะเราหรือว่าเนี่ยโอ้ย
อย่ามาจองเลงกายอย่า
โอ้ เฟี้ยวฟ้าว
เลยทรงคำเซนะ
เจี๊ยบจ้าบยาวเยียวโอ้โหอะไร
แต่ตอนนี้กูทำเหี้ยอะไรไม่ถูกแล้วพวกมึงเนี่ย
จ้าจี๊ดบ้างเลยเพื่อนหม้อ
โอ้โหเหี้ย
แจงจองจังไง
เออใจชงจัง
สองคิงหมองเลยอ่ะ
เออ เราต้องติ๋งเนี่ย
โซเลมีแกเลยอ่ะ
เออ
โซคำเซอ่ะ
อ่าเนี่ยพะโล้ยายนงก็พะโล้ก็ก็พะโล้อ่ะมันไม่ได้อะไรมากมาย
อ๋อ
อันนี้ใส่น้ำมันลงไปก่อน
น้ำมันด้วย
สู้พะโล้ยายน้อยไม่ได้อะ
โอ้โห
แม่ง
ยายน้อยไหนวะ
เอ้ยแล้วยายน้อยมาเยี่ยมบ้างไหมเนี่ย
ฮะ
ยายน้อยมาเยี่ยมบ้างวะ
นี่ เห็นอย่างนี้ญาติถึงนะครับ
โอ้
ญาติถึง
ใช่เหรอแบบหมายถึงแบบของถึงอะไรถึงเงินถึง
ถึงตายก็ไม่มา
ขังลืมเลยเหรอ
ถึงถึงถึงตายยังไม่มา
ไต่ติดมากี่ปีแล้ว
กันแล้วแต่คดีไหนอ่ะ
อ๋ออุ้ยหลายคดีเหรอเฮ้ยคดีของคดีเฮ้ยต้องมีคดีฮาๆแน่เลยไอ้ไต่คดีอะไรวะ
คดีแรก
เฮ้ย
ที่ตู้โทรศัพท์
เฮ้ย
โดนไปสี่ปี
อ่า
ออกมาได้ยังไม่ทันอะไรเลยมาอีกแล้วโดนเนี้ย
เฮ้ยคดีอะไรวะ
เอาไก่หิ้วหัวลง
อ๋อ
โดนไปห้า
เฮ้ยแล้วแล้วนายคดีอะไรวะ
คดีอะไรวะ
ผมเนี่ยคดีนี่เลยคดีที่โดนมาขโมยม้า
โอ้ม้าเป็นตัว
ม้าเป็นเม็ดแล้วก็เป็นถุงก็ขโมยรับของโจรด้วย
ไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิม
เอามาไหม ทำไมทำไมของกูทำไมมันเงียบฉี่ขนาดนี้
เฮ้ยหลบดิเดี๋ยวยกโซดมากเลยสัส
เออโดนเซ็ตหย่อหรอก
นายเบาเหรอ
เออ ใครจะฟังเพลงเหรอ
พูดกันไม่รู้เรื่องกันวันนี้กูบอกให้
ไม่ใช่เบาเบา
เออกูปวดหัวแล้วเนี่ยเฮีย
เอ้ามึงเป็นที่คนทำแล้วอ่ะ
เฮ้ย สาย
มึงช่วยมันทำไมอ่ะ
กิจกรรม
แม่โครงไก่
อ่า
อืม
อยู่ข้างอยู่ข้างในก็กินโครงไก่
อ่า นี่ถือว่าเยอะนะเนี่ย
เหรอ
เหรอ
เพราะหม้อเล็กโอ้โหตามจริงอ่ะมึงหาไม่เจอหรอก
แกสั่งเงี้ย
เออ
ไม่ชอบนะ
เหรอ
ผมไม่ชอบนะ
โอ้ยเดี๋ยว
เออ
สั่งอย่างเงี้ยผม ผมบอกให้ผมสั่งอย่างงี้ถ้าอยู่ข้างในโดนโดนเลยนะเพื่อน
อ้าวตอนนี้นายก็อยู่ข้างในไม่ใช่
เหรอ จำเหตุการณ์ผิดหรือเปล่าเนี่ย
เราเราอยู่ข้างในอยู่
นาย เราว่านายแฮงค์อ่ะนายนายไปไหนมาเปล่าเมื่อคืนอ่ะ
เราอยู่ข้างในอยู่
เมื่อคืนหนีหนีหนีไปเที่ยวหน่อย
นายเบอร์เบอร์อ่ะ
อ๋ออยู่ในห้องขัง
อ่า
อ๋อ เฮ้ยนายก็สั่งไม่ใช่เหรอนายขอดูลายนายหน่อยเด
ฮะ
ไหนวะเออทางไหนอ่ะดิ
ลายนายอ่ะ ตรงไหนนะ
อย่างเงี้ย
ขานี่โอ้โห
โอ้
ไอ้รอยสักตามู
ใช่เหรอ
สามูเลยเหรอ
ตามมูเลย
คน คนรู้คนในก็รู้กัน
โอ้โหแล้วพระดาวสามู
อันนี้ใครใครทำเข็มตกใส่บ้างหรืออะไร
เขาโรยายนงเหรอเนี่ย
ใครคือยายนงวะ
เออยายนงเขาเขาเป็นใคร
ยายนงเป็นพี่ยายน้อยอ่ะ
คือ
คำศัพท์
มึงเข้าใจคำแบบว่ามันพูดแล้วมันแบบว่า
คำฮ่าฮ่าเหรอ
พะโล้เย็นนงมันมันแบบว่าจังหวะมันได้อะไร
เป็นคำ คำเอ่ยไง
ลง ลงตัวฮะ
เฮ้ยเดี๋ยววันนี้เรามีอะไรมาให้พวกนายเล่นกันเว้ย
มีอะไรอ่ะนาย
เดี๋ยวเรารอ พะโล้เย็นนงใช่ป่ะเดี๋ยวเราจะไปนั่งเล่นรอกันโอเคป่ะอ่าพะโล้
เฮ้ยติดติดคุกหรือติดยาเนี่ยฮะ
ติดคุก
อ๋อทรงเหมือนติดยาเลย
อะไรติดฟันเปล่าวะ
เออ
นี่ครับแล้วก็ใส่เกลือไป
อ่า ข้างในมีแต่เกลือนะ
อ่า
อ่ามีแต่เกลือมีแต่เกลือ
อืม
ใส่เข้าไป
แค่เนี้ย
ใส่ใส่น้ำตาลเป็นคุกที่แบบว่าไอ้นี่นะเว้ย
ทำไมอ่ะ
คุกอินเตอร์คุกแบบว่าไอ้นี่นะเว้ยใส่น้ำตาลโตนดให้ด้วยเป็นไง
โคตรสวย อุ้ย
แค่น้ำตาลตะโดดนี่อินเตอร์แล้วเหรอ
โอ้โห กูบอกว่า
ชอบหวานว่ะพวกนาย
อ๋อไม่ค่อยอะไรเดี๋ยวอ้วน
โอ้โห
อะไรนะ
กลัวอ้วนเพื่อนกลัวอ้วน
เดี๋ยวอ้วน
นายอยู่ข้างในต้องกินนะ
ติดหวานมากวะ
เอ้ย
โอเค เดี๋ยวก็รอพะโล้สุก
อ่า
อ่าแต่ระหว่างรอเดี๋ยวผมจะพาไอ้พวกนี้ไปเล่นไปเล่นแบบข้างใน
อ่า อ่า
อ่าคือเขาเรียกว่าเล่นบุ๋ย
เรื่องอะไรวะ
บุ๋ย
อ่าเวลาว่างๆก็ จะนั่งเล่นกันในกลุ่มเพื่อนมันก็จะสนุกแก้เครียดไป
อ่าโอเค
บุยไป
อ่าโอเคเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวเราไปเล่นบุ๋ยกัน
บุ๋ยบุ๋ย
บุยใบใบบุญ
มาระหว่างรอพะโล้
อืม
เดี๋ยวเราจะมาเล่นบุ๋ยเคยเล่นกันไหมไม่เคยใช่ไหม
เออ
อ่าเดี๋ยวจะสอน เล่นบุ๋ยก็คือหนึ่งสองสามสี่บุ๋ยอย่างเช่น สัตว์สี่เท้าพอบุ๋ยปั๊บไอ้นี่ก็พูดไปเลยสัตว์สี่เท้ามีอะไรมั่ง หมาช้างเสือลิงอะไรพวกเนี้ยเข้าใจปะหรือของในเซเว่นหรืออะไรอย่างเงี้ยเข้าใจเนาะ
แมว อ่า
อ่าโอเคมาให้ลองก่อนรอบหนึ่ง
อ่า
อ่าหนึ่ง
สอง
สาม
สี่
บุ๋ย
หมา
แมว
ไก่เอ้ยไม่ใช่
เออ
ได้ไงโดนแล้ว
ชัดเจนเลย
ไอ้แบบนี้แต่ว่าถ้าไต่มาเมื่อกี้ถ้าพี่ไปอ่ะ
พูดต่อไอ้จ้อง
เออ
ถ้าพี่พูดต่อพี่
โดน
เออ
โดนมึงจะหลอกกันก็ได้อ่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าหลอกไม่สำเร็จก็โดน
อ่าใช่ถ้าเขาแบบว่าหยุดโอเค
โอเค
อ่าเดี๋ยวเราเริ่มสัตว์สี่เท้าก่อนเลย
อ่าหมวดแรกหมวดแรกสัตว์สี่เท้า
อ่า เอานะ
อ่า
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
บุ๋ย
หมา
แรก
สิงโต
เสือ
ควาย
มา
วัว
เสือใบ
ไม่มี
เอาแบบนี้โดน
เออ
อ่า อ่า
ดีดไม่เป็นนั่นน่ะ
อันนี้โดนที่พี่พี่ก็เป็นคนเริ่มถ้าโดนที่ใครคนนั้นก็จะเริ่มนับ
อ่า อ่า
แต่เราอย่าตัดตอนให้มันไวๆเลย
อ่า
สาม
สี่
บุ๋ย
อะไรอ่ะ
อ้าวโดน ช้ามานี่มานี่
ได้นะอ่ะ
มานี่มานี่
อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เออ
อ่า
เออ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
บุ๋ย
เสือ
ควาย
มา
วัว
เสือโคร่ง
ไก่ไก่ไก่เฮ้ย เหี้ยไก่พ่อ
มามามา
เออไม่เอาคืน เออ
โอ้โห
เออ
อ่าเริ่ม
สอง
สาม
สี่
บุ๋ย
ไก่เฮ้ย เหี้ยอะไรกับไก่วะไอ้เหี้ย
เป็นไก่เนี่ยเป็นไก่เนี่ย
กูเนี่ย โอ
อุ้ย
้ยโอ้ย
เพิ่มเลเวลหน่อยเพิ่มเลเวลหน่อย
กูแดงเลยนิ้วแดงเล้ย
โอ ย
บีบไม่เป็นเลยอ่ะ
โอ้ย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่งก็เข้ามือเองอะเซเว่นเนี่ย
ของในเซเว่น
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
บุ๋ย
เป็นตา
แปรงสีฟัน
ทาโร่
ล้างหน้า
อะไร
อะไรล้างหน้าอะไร
ล้างหน้า
เอาไอ้เหี้ย
ไม่ได้ไม่ได้อะไรนะอะไรล้างหน้า
ไอ้เหี้ย
กูไม่ได้ถามมึงทำอะไร
เออไปล้างหน้าอะไรในเซเว่น
เออ
เอ้ยไต่ดิดเบายังอะ
ไม่เป็นอ่ะ
อ่ะเริ่ม
อ่าเริ่มสาม
สอง
สาม
สี่
บุ๋ย
ผมล้างหน้า
มา
หมาเหี้ยหมาเหี้ย
เซเว่นไม่มีม้าขาย
ม้าอะไร
อ๋ออ๋อจะหลอกไอ้ไต่ไงจะหลอกไอ้ไต่
อ๋อจะหลอก
จะหลอกไอ้ไต่เหรอ
หลอกตัวเองอะดิ
ไอ้สาย ไอ้สาย
เออ
ไต่เกือบ
เพิ่มเลเวลดิโอ้โห
โอ้ยเจ็บจังง่ายไอ้เหี้ย
เจ็บจริงดู
ไอ้เหี้ย
เหี้ยเดียวโคตรแรงอ่ะ
ไอ้สัตว์ โอ้โหมึงก็เจ็บเหมือนกันแหละ
ใช่เหรอ
อาจารย์อาเดเริ่ม
เอ้า สาม
บุ๋ยบุ๋ยบุ๋ยไม่
มาดิ
สายมา
มึงเอาไอ้บุ๋ยไอ้บุ๋ย
โอ้ยเหรอ โอ้ยเหรอ
บุ๋ยเหรอ
โอ้
บุ๋ยเพิ่มเลเวลเพิ่มเลเวลแบบผม
บุ๋ยเหรอ
ห่อห่อกลับบ้านหน่อยไต่
เดี๋ยวมึงรู้ลิ้นเดี๋ยวมึงรู้ลิ้นเชี่ยโคตรเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะเจ็บอ่ะโอ้โหเจ็บอ่ะไอ้เหี้ย
ห่อกลับบ้านห่อกลับบ้าน
โอ้ย
โคตรเจ็บอ่ะ
ห่อกลับบ้าน
อุ้ย
โอ้ยดีไม่เป็น
อุ้ย
ดีไม่เป็น
อ่าไต่
สาม
สี่
บุ๋ย
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกเซเว่นมีขายเหรอ
เดี๋ยววะ
มีเหรอวะไม่มี
ไม่มีไม่มี
กูก็มองไปหมวกกันน็อกอยู่นู่นน่ะ
โอ้
เอาไปเอาในเซเว่น
จาน เออโอ้
ห่อห่อกลับบ้านหน่อย
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
ดักกี่ฟัน
เฮ้ยปุ๋ยไปไหนอ่ะ
โอ้ยนี่จะไหววะ
ปุ๋ยไปไหนอ่ะ
ลืมอ่ะเออโดนเจอ
และรีบด้วยนะ
เออ
อืม
โอ้ย
Oh my god
โอ้ย
เลิกไหมเลิกไหมไอ้ยี่เจ็บว่ะ
ยี่เหมือนเหมือนโดนไม้เรียวตีอะตอนที่แบบนักเรียน
ใช่เหรอ
เริ่มแล้วเห็นไหมเริ่มเข้าปากแล้วนะ
เปลี่ยนหมวดไหมหมวดไอ้นี่ไหม
เป็นหมวดดีกว่า
เอาสัตว์สองขาไหมอ่ะ
เอา
สาม
สี่
บุ๋ย
นกแก้ว
นกกระจอก
เป็ด
ไก่
นกยุง
มีมีอ๋อ
เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยคิดอะไรของมึงอะ
นกป่านกยุง
อุ้ยแดง
เอออีกหมวดไหมหมวด
เอาจังหวัด
จังหวัดดีกว่าจังหวัดดีกว่า
เอาจังหวัดจังหวัด
จังหวัด
เอาจังหวัด
ไอ้สัตว์จังหวัดยากกว่าอีก
เอาเฮ้ย
สอง
สาม
สี่
บุ๋ย
นนทบุรี
ชลบุรี
ระยอง
ขอนแก่น
ฉะเชิงเทรา
นนทบุรี
ไปแล้ว
ไปแล้วหมดแล้วก่อกล้องเปล่า
เออกอกล้องเปล่า
ดูเปล่า replay เปล่า
ก่อกล้องเปล่า
เออ replay จะเพิ่มอีกคนละหนึ่งทีเปล่า
เช็ค วี อาร์ หน่อยไหม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โหนายแม่งไม่เฟี้ยวเลยว่ะ
ใบสั่งหน่อยใบสั่งหน่อยดิ
โอ้นายโดนแล้วนายแบบว่าหนอนแหน
อย่าเบาเราดิวะอย่าเบา
โอ้นายแม่งออกลูกหนอนแหนหนอนแหนหนอนแหน
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
<laughs>
นิ้วมึง
เอ้า
นิ้วมึง
เอ้ยเอาเอาหมวดนี่ไหมเครื่องแต่งกายอะไรก็ได้เร็วๆอ่า
speed หน่อย
สอง
สาม
สี่
บุ๋ย
ไงไง
นาฬิกา
เสื้อ
กางเกง
เสื้อแขนยาว
แหวน
เสื้อเชิ้ต
เสื้อคลุม
เสื้อกล้าม
สร้อย
เสื้อทหาร อนุบาลได้
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
อ่า
เสื้อทหาร เจอเสื้อทหารด้วย
ก็มันใส่อยู่
ง่ายจังวะ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย
หมวกเหมือกก็ว่าไปสิ
กูตายเลยสัตว์เนี่ย
อ้าวกูเบาเลเวลให้
อย่างนิ้วใหญ่หาย
โอ้ยขนาดเบาเลยอ่ะ
เมนูกับข้าว
อ่า
อ่าเมนูกับข้าวสาม
สี่
บุ๋ย
กะเพรา
ราดหน้า
พะโล้ยายนง
ลาบ
น้ำตก
ต้มจืด
ต้มเล้ง
ก๋วยเตี๋ยว
ก๋วยเตี๋ยวไก่
ต้มเค็ม
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด
ก๋วยจั๊บ
ผัดไทย
ต้มหมา
ไม่มีใครเขาแดกหมา
เออ
โอ้โหแดกหมา
ไอ้นี่จะหลอกล่ออย่างเดียวเลยสัตว์
ไปพี่ไปนั่งตรงนู้นบ้างไปเฮ้ยพี่มานั่งนี่มาหลอกพี่เดย์ดีกว่ามามาสับสับสับ
อาหารที่เป็นต้ม
สาม
สี่
ห้า
บุ๋ยบุ๋ยบุ๋ย
อะไรล่ะ เออ
โอเค
ได้พอพอน้ำลดแล้วน้ำฟูแล้ว
ใช่เปล่า
ฟูแล้ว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 
ดูหน่อยนึงแต่ไม่ตานึงได้อยู่
โอ้เสี้ยนเสี้ยน
ว่าติดใจติดใจ
มาดิสัตว์สี่ขา
สัตว์สี่เท้าดีกว่ามันเยอะ สัตว์สี่เท้าดีกว่ามันเยอะ มึงเริ่มมาสาม
สี่
บุ๋ยช้าง
จิ้งจก
ตุ๊กแก
จิ้งเหลน
เสือ
ผีเสื้อ
ผีเสื้ออะไรอะไรอะไร
ผีเสื้อบ้านพี่สี่ขา
ไอ้ไตเกือบแล้ว
ไอ้เหี้ยไหนแม่ง
ถ้าผมไม่ทักนะไอ้ไต
มึงไม่ได้ไอ้ไตเลย
ไปแล้วกู
ไปสั่งไปสั่งโอ้ยโคตรแน่นอ่ะ
หนึ่ง
สอง
สาม
สี่
บุ๋ย
นกเฮ้ยนกเฮ้ยนก
ไม่ไป
เอ้ยว่ะ
กูเจ็บหมดแล้วเนี่ย
เออเจ็บนิ้วมากอ่ะ
เจ็บนิ้วหมดแล้วเนี่ย
เอา
สาม
สี่
บุ๋ย
ม้า
วัว
ควาย
มาลาย
ม้าไม่ลาย
โอ้ โหจาน หมาไม่ลายหมาอะไรวะ หมาทาสีอ่ะ โอ้ยร้อนเลยตายเลยดูดิ
ร้อนว่ากูร้อนวะไก่หม้อเยอะ
ไปทำโทษมันไปเราไปดู พะโล้ยายนงกันดีกว่า
เออ
พะโล้ยายนงก็ได้ที่ละ
หรือว่าวันเนี้ยไอ้เหี้ยอย่าจับมือกันแล้วกัน
เป็นไรวะ
นี่มันเป็นไรเนี่ย
เจ็บดิบุ๋ยเมื่อกี้ ไม่รู้วันนี้กูไม่แท็กไม่จับมืออะไรใครทั้งนั้นอ่ะ
นึกว่าทำทรง
หนึ่ง
สอง
สาม
หลอนไปหมดเลย
เดี๋ยวแม่งหลอนให้ดูเลย เอ้ย
เว้ย
พะโล้ยีนง
มันสภาพงี้เลยเหรอวะข้างในอ่ะ
โอ้โห อ่าเดี๋ยวปิดแก๊สกัน อันนี้ก็ แต่น้ำมันจะใสๆ
อ๋อข้างในจะไม่ค่อยเข้มข้นใช่ป่ะ
อืม
น้ำอย่างเงี้ยเหรอ
อืม
จริงป่ะ
อันนี้ยังดีนะใส่ใส่ใส่ไก่ให้เยอะแล้วโครงไก่ด้วยนะ
อ้าวแล้วปกติข้างในใส่อะไรอ่ะ
ก็แล้วแต่ที่บางทีก็โครงเอาอันนี้มาด้วยดิเดี๋ยวมันร้อน บางที่ก็หมูไก่เนื้ออย่างเงี้ยพะโล้เนื้อ
มีเนื้อด้วยเหรอ
มีแบบว่าอิสลามไงเพราะข้างในก็จะมีอิสลาม
อ่า
ทำแยก
เนี่ย
แต่บางที่เขาก็ไก่ไปเลยอย่างเงี้ย
อ่า
โครงไก่
ต้องกินในขันป่ะ
บางบ้านก็ใส่ขัน
กินในขันเลย
ใส่บ้านมึงใส่เลย
แต่วันนี้ ข้าวโรงเรียนหมดว่ะไม่ได้ตักไว้ เดี๋ยวมึงกินแต่น้ำแกงกันไปแล้วกัน
ขอแบบร้อนให้มันเย็นกว่านี้หน่อยได้ไหม
อ๋อ ถือไว้ก่อน
เห็นเห็นควันแล้วแบบ
อะไร
อ้าวแล้วไข่มันไม่ได้ใส่ไว้เลยเหรอ
ไม่ใส่หรอกก็แจกนั้นก็ไปปอกเอาเองเนี่ย
ใช่เหรอ
เออใครโอ้โหว่ากี่พันใบใครมานั่งปอกอ่ะ
อ๋อ
ใช่ปะล่ะเขาก็แจกให้ไปดิ
แต่ชีวิตมึงลำบากจังวะน้อง
ลองชิมลองชิม
อ้าวนั่งนั่งนั่ง
นั่งเนี่ยเนี่ยข้างในก็เขาจะไข่เขาก็แจกมาแบบนี้แหละ
เหรอ
อ่าแจกคนละใบคนละใบ
อ่า
เพราะว่า ใครยังมานั่งปอกใช่ป่ะเพราะคนมันเยอะก็ต้องให้มาแบบนี้ต้มมาแล้วเขาก็แจกแบบนี้แต่วันไหนมีพะโล้ก็รู้เรื่องอยู่นะ
อ่า
โคตรเฟี้ยวเลย
พะโล้นี่คือเด็ดเลยป่ะ
กระเด็ดอะพะโล้อะมันมีไข่ไง บางคนแม่งก็ไปมียอดนะวิ่งเอาไข่มาแบบว่ามาเก็บไว้อะไข่ต้มมันเก็บไว้ได้
อ่า
อ่ะลองดู
นี่มีสูตรด้วยนี่ ชิมน้ำ
ลองชิมดู แต่ยุงในก็น้ำตาลเพิ่มเข้าไป
อ่า
หรือไม่ก็ใส่มาม่าเครื่องปรุงมาม่าคือใส่ได้ทุกอย่างหัวใจเสือหรือหัวใจโจร
ก็เหมือน มันก็เหมือนว่าโล้ทั่วไปนะ
เฮ้ยกับพะโล้อะ
เฮ้ย
แต่แต่บางทีกูเสือกทำอร่อยอะดิ
อร่อย
เฟี้ยวเลยอ่ะ
อ๋อ เก่งซะแล้ว
นี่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 ไข่พะโล้
กูเสือกทำอร่อยเรื่องของเรื่อง
ใส่น้ำไปอย่างนี้
อร่อย
ใช่เหรอ
อร่อยเลย
อร่อยเฉย
อร่อย
นี่ทำแบบลวกๆนะเนี่ย
เออ
แต่
ก็แม่งเหมือนอยู่ข้างไหนเฮ้ยอร่อยอร่อยเหมือนไปเจอ
ใช่เหรอ
อร่อยเลย
อร่อยเฉยอะ
เออ
ไอ้เหี้ยกูทำแบบเหี้ยๆเลยนะเนี่ย ไม่รู้ว่ามือมันมือมันทำเหี้ยแค่ไหนมันก็อร่อยไม่รู้มันมันมันติดมากับตัวมัน
อ๋อ เออไอ้ไต่มึงไม่น่าชมพี่กูเลยแต่พี่กูพูดไม่หยุดเลยทีนี้
โอ้โหนี่ ดูบางติ๊บเนี่ย
อ่า อร่อยคล้ายๆกุ้ง
อร่อยเลยวะ
อร่อยเหมือนเคย เคยทำทำกะปิไง ตัวเคยมันคล้ายๆกุ้งไง อร่อยคล้ายๆกุ้งอร่อยเหมือนเคย อืม
กินต่อเถอะ
เอาเฟียมันนี่กูล่อแม่ง
เฮ้ยใจเย็นดิเพื่อนใจเย็นดิเพื่อน
เดี๋ยวตีคิ้วหลุดเลยมึง
อันนี้คิ้วหรือห่างก็อดซิลล่าวะเอาจริงๆ
ไม่แย่งเนี่ยสักให้กู
คิ้วยักษ์คิ้วยักษ์
มึงสักยังไงเนี่ย
ไอ้ไต่เฮ้ยพี่ใส่ซีอิ๊วดำเยอะไปวะน่ะติดปากไอ้ไต่เต็มเลย
มันสักปากมา
อ๋อ เฮ้ย แต่ไอ้นี่ปากดำนี่หว่าเยลโลอย่าง
เอ อไต่ปากดำถึงไอ้ถึงไอ้จอนไอ้จอนนี่
เอ้
เนี่ยเขาจะเรียกตามเนี่ยไอ้นี่สักไอ้จอน
ไอ้จอนเหรอ
เออเรียกไอ้จอนไอ้นี่ก็เรียกไอ้ไอ้ยักษ์
ไอ้ยักษ์
คิ้วยักษ์
อ่าไอ้นู่นอ่ะ
ไหนปากดำไง
อ๋อปากดำ
อ่าจ็อกเกอร์มั่งบางทีก็เรียกจ็อกเกอร์ปากดำอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อ่า
แต่อันนี้ต้องเรียกไอ้อ้วน
ว่าไง
<laughs> บอกไอ้นู่น
อ๋อ
ก็ต้องเตือนตากล้องด้วย
โอ้จะจะล่อกูแล้วไอ้เหี้ยอ่าโอเค
มา
นี่
สติ๊กเกอร์กล้องทรงเอ
ครับผม
นี่ชุดหนึ่งร้อยยี่สิบ
อ่า
นี่เดี๋ยวให้ดู
ส่งฟรีนะ
ส่งฟรีร้อยยี่สิบส่งฟรีนะครับนี่ร้อยยี่สิบห้าแผ่นนี้แต่ว่าถ้าใครสั่งมาเร็วตอนนี้นะ จะมีแถมอันนี้ข้าวต้มเครื่อง
ต้มเครื่องรู้เรื่อง
อ่
นี่
รู้เรื่องต้ม
า
อันนี้
เครื่อง
รู้เรื่องข้าวต้มเครื่องนะ
แถม
นี่รู้เรื่องข้าวต้มเครื่องอันนี้แถม
ครับ
ก็ได้อีกประมาณหลักสิบคนน่ะ
อ่า
พอจะหมดแล้วอันเนี้ย
ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมจะไปตัดใหม่จะทำใหม่ไอ้พวกเป็นคำอ่ะเดี๋ยวทำให้ใหม่
ครับ ครับ
นี่ร้อยยี่สิบบาทพร้อมส่งนะร้อยยี่สิบบาทอ่า
ครับ
สติ๊กเกอร์อย่างดีนะครับ
อ่าติ๊กเกอร์กันน้ำกันอะไรได้หมดนะครับ
แปะมอทรงมอไซค์
ใช่แก้วน้ำ
แปะแปะแก้วล้างเลิงก็ไม่เป็นไร
อ่า นี่นี่อันนี้ลาย ลายใหม่เรานี
อ่า เดี๋ยวเปลี่ยนโลโก้ช่องเป็นนี้ไหม
่ นี่โลโก้ช่องเรา
เออ
นี่ก็ฝากฝากไว้ด้วยนะครับร้อยยี่สิบบาทนะครับ
ครับผม
พร้อมส่งสติกเกอร์
ครับ
แล้วพวกเราก็ขอขอบคุณ เพื่อนๆทุกคนนะครับที่สนับสนุนและเป็นกำลังใจให้พวกเรา
ครับผม
อ่าแล้วก็จะทำให้ดีที่สุดนะจะทำผลงานออกมาให้เพื่อนๆได้ได้รับชม
ครับ
อ่าโอเคถ้าไหนไม่ดีเพื่อนๆก็
ติดติดติชม
แนะนำ
ติติชมเราติชมมันได้นะครับพวก
ว่ากล่าวตักเตือนได้
ติชมกันได้
ผม พวกผมรับฟังนะครับแล้วก็อ่านทุกคอมเมนต์
ครับ
อ่าแต่อาจบางบางคอมเมนต์ก็ตอบบางคอมเมนต์ก็ไม่ได้ตอบนะครับก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ
ครับผม
อ่าโอเคคลิปนี้เราก็ขอลากันไปก่อน
ครับผม
อ่าคลิปหน้าจะทำอะไรก็ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับ หนึ่ง
จัดเอ้ยจัดอันนั้นเอ้ยខ្លួនក៏មិនស្រួលថាចាត់អើយចាត់អាណិតអើយខ្លួនក៏មិនស្រួល។